โอ้โห คนนี้เขาขอเรื่อง Jey Uso มาหลายคลิปแล้วก็จัดไปดิครับ ใครสนใจเรื่องราวของสุดยอดนักมวยปล้ำคนไหนนะ คอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่างเลยครับ โอ้โห ต้องบอกว่าเรียกว่าขาประจำคนนี้นะ มาเม้นตลอด เดี๋ยวยีดเดี๋ยว Jey Uso เขาขอเรื่อง Jey Uso มา ผมก็จัดให้ครับ วันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องราวที่ Jey Uso สุดยอดแชมป์โลกของโลกของโลกใบนี้เนี่ย เสียแชมป์ให้กับ Gunther แบบสุดกาก มันกากขนาดไหน เดี๋ยวเล่าให้ฟัง ในคู่เอกครับของศึก Raw ที่ผ่านมาก็เป็นแมตช์ชิงแชมป์โลกเนาะก็จะเป็น Gunther ครับนะ comeback กลับมาชิงแชมป์โลกอีกครั้งหนึ่งครับ ต้องการที่จะล้างอายใช่ไหมตบพื้นในศึก WrestleMania นะแต่ขณะเดียวกันเนี่ย Jey Uso ด้วยความเป็นพระเอกพระเอกนะอยากจะช่วยคนนั้น อยากจะเสือกเรื่องคนนี้นะไม่รู้ตัวเองไงว่าเฮ้ยจะต้องโฟกัสเพราะมันมีบิ๊กแมตช์เจอ Gunther ไงแต่ Jey Uso เดี๋ยวไง เป็นคนดีเดี๋ยวก็ไปช่วยไอ้ CM Punk Sami Zayn สู้กับกลุ่ม Seth Rollins ใช่ไหมเดี๋ยวก็ไปช่วยโคดี้โรสสู้กับจอห์นซีนาโลกันพอสรุปบาดเจ็บนะปล้ำเจอ Gunther แมตช์นี้ก็ไม่เต็มร้อย ไม่พอนะ แมตช์นี้ Gunther โชว์ให้เห็นว่าท่า spear นะเขาใส่กันยังไง ไม่ใช่พุ่งก็ไปกระโดดกอดเออมันดูอ่อนนายเจไปฝึกมาใหม่ แล้วก็เหมือนที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ว่าไปยุ่งเรื่องคนอื่นเยอะพระเอกนะอยากที่จะช่วยคนนั้นคนนี้ เรื่องตัวเองอะไม่สนใช่ไหมเป็นไงสุดท้ายไอ้ช่วงซี่โครงมีปัญหา แล้วก็เจอ Gunther ล็อกซะนะจบที่ล็อกคอจะเรียกท่าอะไรก็เรียกไป Sleeper Hold Rear Naked Choke หรือ Coquina Clutch ได้หมดแหละนะก็สุดท้ายก็หลับนะกรรมการยุติการปล้ำก็เลยทำให้ Jey Uso เสียแชมป์โลกนะซึ่งเราก็ต้องมาแสดงความยินดีนะที่ Gunther คว้าแชมป์โลก World Heavyweight ได้สำเร็จเป็นสมัยที่ 2 นะยุติเรียกว่าฝันร้ายของแฟนมวยปล้ำกับการที่ไอ้กาก Jey Uso ถือแชมป์โลกสักที แต่ก็พุ่งตรงเนี่ยไม่อยากดีใจเสียงดังเพราะว่าเดี๋ยวโกเบิร์กจะมาชิงแชมป์โลกกับ Gunther แล้วอะส่วนข่าวดีของ Jey Uso คืออะไรครับ มีข่าวบอกว่า Jey Uso เตรียมจะกลับไปอยู่ลีก tag team เนาะ tag team กับจิมมี่เหมือนเดิมเหมือนสมัยก่อนแหละนะผมพูดตลอดว่า Jey Uso เนี่ยมันมาเป็นนักมวยปล้ำเดี่ยวเนี่ยโอ้ยิ่งยิ่งปล้ำยิ่งถดถอยนะร่างกายก็ไม่ค่อยดีใช่ไหมอายุก็เยอะขึ้นกลับไปคู่กับพี่ชายดีกว่า เพราะว่าตอน Jey Uso เป็น tag team เนี่ยเป็น The Usos เนี่ยกับจิมมี่เนี่ยโอ้โหเป็นระดับตำนานของลีก tag team นะเออมาปล้ำเดี่ยวไม่ได้เรื่องก็กลับไปปล้ำ tag team ดีกว่า ตามนี้ แฟนคลับ Jey Uso ก็กลับไปครับร้องไห้แงแงใช่ไหมไปยีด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 เออนะ ตามนั้น เดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าไปดีกว่า จุกรู